กิจกรรมโชว์เคส รายวิชาหลักการจัดการธุรกิจต่างประเทศ กรณีศึกษาผลิตภัณฑ์เบียร์สิงห์ บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่ จำกัด ประวัติและความเป็นมา เบียร์สิงห์ เป็นชื่อตราสินค้า ประเภทผลิตภัณฑ์เบียร์ของประเทศไทย ซึ่งผลิตโดยบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่ จำกัด และจัดจำหน่ายโดยบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่น จำกัด โดยมีพระยาภิรมย์ภักดี หรือบุญรอดเศรษฐบุตร เป็นผู้ก่อตั้ง และเป็นต้นตระกูลภิรมย์ภักดีในปัจจุบัน ผู้บริหารเบียร์สิงห์ในปัจจุบัน คือ ภูริศ ภิรมย์ภักดี ผู้เป็นทายาทลำดับที่ 4 ของตระกูล ปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทบุญรอดเทรดดิ้ง จำกัด ผลิตภัณฑ์ของสิงห์ ได้แก่ เบียร์สิงห์ เบียร์สิงห์ไลฟ์ เบียร์ลีโอ ยูเบียร์ น้ำดื่มตราสิงห์ น้ำแร่เพอร่า โซดาสิงห์ สิงห์เลมอนโซดา เป็นต้น คู่แข่งขันธุรกิจเบียร์สิงห์ในไทย ได้แก่ 1. เบียร์ช้าง จากบริษัทไทยเบฟเวอเรจ จำกัด มหาชน หรือที่รู้จักกันในชื่อไทยเบฟ เป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และหนึ่งในบริษัทเครื่องดื่มที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่มีโรงกลั่นสุราในประเทศไทย สหราชอาณาจักร และจีน ถือครองโดยเจริญ สิริวัฒนภักดี 2. เบียร์ตะวันแดง เป็นคู่แข่งขันใหม่ จากบริษัทคาราบาวตะวันแดง จำกัด เกิดจากการลงทุนร่วมกันระหว่างกลุ่มธุรกิจโรงเบียร์เยอรมันตะวันแดง อันได้แก่นายเสถียร เสถียรธรรมะ นางสาวรัชมัย ถนอมบุญเจริญ และนายยืนยง โอภากุล หรือแอ๊ด คาราบาว ซึ่งจะเปิดตัวยี่ห้อเบียร์ภายในไตรมาสที่ 4 ของปี พ.ศ. 2566 นี้ ตลาดคู่แข่งขันในต่างประเทศ 1. แอนไฮเซอร์บุช อินเบฟ มียอดขาย 56.4 พันล้านดอลลาร์ คิดเป็นเงินไทยราวๆ 1.8 ล้านล้านบาท ครอบครองสัดส่วนทางการตลาดมากถึง 37% ของยอดขายทั้ง 8 บริษัทที่เป็นผู้เล่นหลักในตลาดนี้ 2. ไฮเนเก้นโฮลดิ้ง มียอดขาย 24.7 พันล้านดอลลาร์ คิดเป็นเงินไทยราวๆ 8.2 แสนล้านบาท ครอบครองสัดส่วนทางการตลาด 16% 3. อาเซฮิกรุ๊ปโฮลดิ้ง มียอดขาย 19.4 พันล้านดอลลาร์ คิดเป็นเงินไทยราวๆ 6.4 แสนล้านบาท ครอบครองสัดส่วนทางการตลาด 13% และคิรินโฮลดิ้ง มียอดขาย 16 พันล้านดอลลาร์ คิดเป็นเงินไทยราวๆ 5.5 แสนล้านบาท ครอบครองสัดส่วนทางการตลาด 11% ค่ะ การวิเคราะห์ SWOT 1. จุดแข็ง จุดแข็งของเบียร์สิงห์คือ คุณภาพและรสชาติที่ดี ความมีชื่อเสียงมาอย่างยาวนาน เก่าแก่ในไทย และในหลายประเทศนิยมดื่ม 2. จุดอ่อน จุดอ่อนของเบียร์สิงห์เมื่อเทียบกับคู่แข่งขันต่างประเทศในด้านคุณภาพและราคานั้น เบียร์สิงห์ยังคงมีราคาในตลาดที่แพงกว่าเบียร์ยี่ห้ออื่นๆ เช่น เบียร์ลาว เบียร์เยอรมัน ทำให้ตลาดในต่างประเทศเบียร์สิงห์ยังคงมีราคาแพงกว่าในหลายๆ เจ้า รวมถึงในไทยยังมีราคาแพงกว่าคู่แข่งขัน เนื่องจากคู่แข่งขันในไทยใช้การขายพ่วงเหล้าบวกเบียร์ ทำให้ได้รับการสนใจมากกว่า 3. โอกาส โอกาสของเบียร์สิงห์ คือการกำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ในไทย เนื่องจากเป็นเจ้าตลาดผูกขาดกับบางบริษัท วัยรุ่นเยาวชนในปัจจุบันนิยมดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มากขึ้น และสิงห์มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ออกมาตีตลาดอยู่เสมอ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศ 4. อุปสรรค อุปสรรคของเบียร์สิงห์คือคู่แข่งขันอย่างเบียร์ช้างขายราคาถูกกว่า และมีคู่แข่งขันใหม่จากคาราบาวแดง นอกจากนี้ ในต่างประเทศยังมีคู่แข่งขันที่มีจำนวนมากและมีความกดดันทางการแข่งขันสูง มีกำแพงภาษีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่สูงทั้งในไทยและต่างประเทศ การตลาดระหว่างประเทศ ปัจจุบันเบียร์สิงห์มีจำหน่ายใน 40 ประเทศทั่วโลก และผ่านตัวแทนจำหน่าย 40 ราย โดยมีสหรัฐอเมริกาเป็นตลาดส่งออกอันดับหนึ่ง คิดเป็น 20% หรือประมาณ 300,000 ลัง ของยอดส่งออกทั้งหมดของบุญรอด ครอบคลุมพื้นที่ 48 รัฐ ทั้งนี้บริษัทบุญรอดเทรดดิ้งอินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด บอกว่า ขณะที่ตลาดส่งออกสำคัญอื่นๆ ที่น่าจับตาของเบียร์สิงห์คือ อังกฤษ ยุโรป ตะวันออกกลาง และจีน โดยปัจจุบันยอดส่งออกเบียร์สิงห์คิดเป็น 10% ของยอดขายรวม คาดว่าภายใน 3-4 ปีนี้จะเพิ่มเป็น 40% การบริหารทรัพยากรมนุษย์ระหว่างประเทศ การบริหารทรัพยากรมนุษย์ในต่างประเทศของเบียร์สิงห์นั้น ให้ความสำคัญเป็นปัจจัยลำดับแรกๆ นอกเหนือจากการลงเงินทุน เนื่องจากจะต้องมีผู้รับผิดชอบการดำเนินงานของสาขาบริษัทในต่างประเทศ การดำเนินงานตามกระบวนการของกฎหมาย การตลาด และเทคนิคต่างๆ ซึ่งบุคลากรที่ทำงานในสาขาต่างประเทศ ทางเบียร์สิงห์ได้ทำการคัดเลือกจากประสบการณ์ทำงาน ความสามารถในการปรับตัว และความสามารถด้านภาษา เพื่อให้ง่ายต่อการควบคุมงานและการจัดการในต่างประเทศ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยนำบุคลากรจากสำนักงานใหญ่ในประเทศแม่ไปดูแลและควบคุมการทำงานบริษัทลูกหรือบริษัทสาขา และใช้นโยบายแบบกระจายอำนาจทั่วโลก เพื่อให้การดำเนินงานในแต่ละสาขาสามารถตัดสินใจและปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์การตลาดในประเทศนั้นๆ ได้เป็นอย่างดี และช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย และการใช้บุคลากรจากสำนักงานใหญ่จากประเทศที่สามซึ่งอยู่ในภูมิภาคเดียวกัน ซึ่งจะทำให้ประหยัดกว่าการใช้บุคลากรจากสำนักงานใหญ่ที่อยู่ห่างไกล เกิดความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทั่วโลก มีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ซึ่งจะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปในแต่ละสาขาในต่างประเทศ การตลาดระหว่างประเทศ กลยุทธ์ 4P 1. ผลิตภัณฑ์ หรือ Product สิงห์ได้ทำการผลิตสินค้าเป็นเบียร์แบบใหม่ คือไลท์เบียร์ เพื่อตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าที่รักสุขภาพ แต่ยังชื่นชอบการดื่มแอลกอฮอล์ ด้วยปริมาณแคลอรี่ที่ต่ำกว่ารุ่นลาเกอร์เบียร์ ซึ่งเป็นรุ่นมาตรฐานของสิงห์ เพื่อรองรับการเติบโตของตลาดทั้งในไทยและต่างประเทศ และเพื่อใช้เป็นกรณีศึกษาในการพัฒนาผลิตภัณฑ์เบียร์เพื่อสุขภาพในอนาคต สาเหตุที่สิงห์ต้องผลิตไลท์เบียร์ สืบเนื่องมาจากต้นปี พ.ศ.
2549 ไลท์เบียร์เป็นตลาดที่กำลังเติบโตทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นอเมริกา ยุโรป หรือญี่ปุ่น ไลท์เบียร์จะเป็นเบียร์ที่มีปริมาณแอลกอฮอล์ คาร์โบไฮเดรต และแคลอรี่ต่ำกว่าเบียร์ปกติ ถูกส่งออกมาเพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคทั่วโลกที่ห่วงใยและรักสุขภาพ ค่ายเบียร์บุญรอดได้มีการชิงเปิดตัวแคมเปญ สิงห์ไลท์ The North Pole Challenge เพื่อค้นหาสี่คนไทยไปปักธงชาติไทย ณ จุดเหนือสุดของโลกที่ขั้วโลกเหนือ ซึ่งถือเป็นมาร์เก็ตติ้งแคมเปญที่ออกมาก่อนนักดื่มจะได้เห็นโปรดักต์ตัวเป็นๆ เพื่อให้เกิดการรับรู้ต่อแบรนด์สิงห์ไลท์ก่อนที่จะเริ่มการจัดจำหน่ายสินค้า P ที่ 2 ราคา Price กลยุทธ์ทางด้านราคานั้น เบียร์สิงห์จะไม่ปรับตามคู่แข่งขันเพื่อไม่ให้เสียภาพลักษณ์ของแบรนด์ เนื่องจากเบียร์สิงห์วางกลุ่มเป้าหมายเป็นลูกค้าระดับบนอยู่แล้ว ดังนั้นการใช้กลยุทธ์ต่อสู้ด้วยราคากับคู่แข่งขัน จะทำให้ภาพลักษณ์ของแบรนด์เสียไปด้วย P ที่ 3 ช่องทางการจัดจำหน่าย Place เบียร์สิงห์นั้นจะเน้นการกระจายสินค้าในซูเปอร์มาร์เก็ตและโมเดิร์นเทรดเพื่อให้สินค้ากระจายทั่วถึง รองลงมาเป็นร้านอาหารไทยและสถานบันเทิงในประเทศต่างๆ 4 โปรโมชั่น การที่จะเข้าไปทำการตลาดในประเทศต่างๆ ทั่วโลกนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ดังนั้นจะใช้สื่อทั้ง above the line และ below the line รวมทั้งการเป็นสปอนเซอร์ชิพให้กับกีฬาชนิดต่างๆ เช่น ฟุตบอล เทนนิส กอล์ฟ อีกทั้งยังใช้กลยุทธ์ทางด้านดนตรีและแฟชั่นเพื่อให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่มีไลฟ์สไตล์ชัดเจน วิเคราะห์สถานการณ์สภาพแวดล้อมต่างประเทศ 5 ด้าน 1. สภาพแวดล้อมทางการเมืองในธุรกิจ บริษัทจะวางกลยุทธ์การตลาดในระยะ 6 เดือน หรือ 1 ปี ทั้งนี้การปรับตัวดังกล่าวเพื่อรองรับกับการเมืองที่ไม่มีความแน่นอน มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ตลอดจนปัจจัยภายนอกด้านอื่นๆ 2. สภาพแวดล้อมทางกฎหมาย การควบคุมเกี่ยวกับการจำหน่ายเบียร์นั้น เป็นมาตรการที่รัฐใช้สำหรับการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งหมด โดยการควบคุมจะเป็นการกำหนดเวลาการขาย ซึ่งในประเทศสหรัฐอเมริกาและสิงคโปร์ก็มีการบังคับใช้เช่นเดียวกัน 3. สภาพแวดล้อมทางสังคมและวัฒนธรรม การดื่มเป็นเรื่องของสุขภาพ และได้ทำการปัดความรับผิดชอบให้เป็นเรื่องของปัจเจกชน ในขณะที่ผู้ดื่มรับรู้ความหมาย นิยามความหมายของคำว่าดื่มของตนในแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเชิงสังคม สุขภาพ เพศสภาพ ชนชั้น อย่างไรก็ดี ผู้กำกับดูแลในเรื่องการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ อาทิ รัฐ ศาสนา สถาบันการศึกษา อาจจะมีบทบาทที่แตกต่างกัน 4. สภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจ มีระบบเศรษฐกิจแบบเปิด หรือ Open Economy เศรษฐกิจดีขึ้นทำให้การบริโภคของคนในประเทศเพิ่มขึ้น อันเนื่องมาจากพฤติกรรมการบริโภคเลียนแบบ ซึ่งมักจะเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยและมีราคาสูง 5. สภาพแวดล้อมทางเทคโนโลยี เบียร์เป็นเครื่องดื่มที่มีมานานแล้ว และมีการศึกษาค้นคว้าพัฒนาเทคโนโลยี เพื่อนำมาใช้ปรับปรุงอุตสาหกรรมการผลิตเบียร์อย่างสม่ำเสมอ จนทำให้การดื่มเบียร์ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย และรู้จักกันไปทั่วโลก ทำให้อุตสาหกรรมเบียร์มีขนาดที่ใหญ่ขึ้น วิเคราะห์ผลการขึ้นลงของอัตราการแลกเปลี่ยนต่อการตัดสินใจด้านธุรกิจ 3 ด้าน 1. การตัดสินใจทางการตลาด ในส่วนของ Positioning เบียร์สิงห์นั้นจัดอยู่ในกลุ่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่เน้นภาพลักษณ์และกลุ่มเป้าหมายหลักที่มีคาแรคเตอร์ที่ชัดเจน 2. การตัดสินใจทางการผลิตปัจจุบัน ปัจจุบันการตลาดสินค้า FMCG เป็นตลาดที่มีการแข่งขันสูงมาก การเป็นเจ้าตลาดในผลิตภัณฑ์เครื่องดื่ม อย่างเบียร์สิงห์ เบียร์ลีโอ ซึ่งมีสัดส่วนการขายในบริษัทมากกว่า 90% และบริษัทต้องการจะลดความเสี่ยง เพิ่มการเติบโตอย่างยั่งยืน ด้วยการเพิ่มสัดส่วนการขายผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีแอลกอฮอล์ 3. การตัดสินใจทางการเงิน ในปี 2560 มีส่วนแบ่งการตลาดโดยรวม 62% ยอดขายเบียร์ 1,320 ล้านลิตร เป็นอันดับหนึ่งของตลาดเบียร์ไทย เพิ่มขึ้นจากปี 2559 ซึ่งอยู่ที่ 58.5% ช่องทางการขาย ปัจจุบันมีช่องทางการขายหลัก เป็นร้านค้าปลีกในรูปแบบเดิมหรือ Traditional Trade ในสัดส่วน 70% รองลงมาคือเป็นการขายผ่านร้านค้าปลีกที่เป็น Modern Trade 20% และที่เหลือ 10% เป็นการขายผ่านช่องทาง On Premise หรือร้านอาหาร ผับ บาร์ การที่ช่องทางขายแบบ On Premise ทั้งร้านค้าแบบดั้งเดิม และร้านค้าที่เป็น Modern Trade มีสัดส่วนการขายมากที่สุด และยังมีเทรนด์การเติบโตที่ดี ช่องทางออนไลน์ นอกจากนี้เบียร์สิงห์ยังมีจำหน่ายทางออนไลน์อีกด้วย เพื่อให้ลูกค้าสะดวกในการสั่งซื้อสินค้า สามารถสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ได้ทางเพจเฟซบุ๊กสิงห์คอร์ปอเรชั่น และสิงห์ออนไลน์ช็อป